แท้นะคะ อันนี้แบบว่าสั่งทำมาพิเศษเลยนะคะ ขนาดพิเศษนะบ้านดูใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้นไม่อึดอัดค่ะ หรือว่าเป็นพวกกระป๋องเดินทาง หรือว่าเป็นกล่องแบบว่า4 เมตรอย่างเงี้ยแต่มันไม่สวยนะคะแล้วเราเสริมนะคะ แล้วก็ใส่ SPC หลอกลายก้างปลาเป็น กระจก เข้าบ้านกันค่ะ พบกับโค้ชนีน่าคลินิกศัลยกรรมบ้านค่ะ วันนี้พามาดูบ้านที่รีโนเวทนะคะ หลังนี้อยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 41 นะคะ รีโนเวทพร้อมขายแล้วนะคะ นี่ติดป้ายขายเรียบร้อยแล้วนะคะ พาพวกเรามาดูกันนะคะว่าสภาพตอนที่เสร็จแล้วกับก่อนทำเป็นยังไง before after นะคะ หลังนี้อยู่ใกล้วิวเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ จากหน้าบ้านไปมองเห็นเลยอ่ะพามาดูบ้านกัน จากข้างในบ้านก่อนตัวหน้าบ้าน ตัวหน้าบ้านเลยนะ ของเดิมอะตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบว่าที่เขาทำเป็นออฟฟิศนะคะ เป็นกระจกบานเลื่อนเลื่อนมันตรงนี้ไม่มีที่จอดรถจอดรถหน้าบ้านเท่านั้น แต่เราทำเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นโฮมออฟฟิศ เพราะฉะนั้นต้องมีที่จอดรถ ก็เลยเนรมิตที่จอดรถใหม่นะคะ ทุบออก ยกพื้นสูงขึ้นมาให้สูงกว่าถนน เพราะว่าบ้านแถวโชคชัย4อ่ะพื้นมันจะต่ำกว่าถนน เรายกพื้นสูงขึ้นมาประมาณ 30-40 เซนด้วยกันนะคะ ยกพื้นสูงขึ้นมานี่นะ แล้วก็ทำหลังคาใหม่ ทำหลังคาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ และตรงนี้นะคะหลังคานะคะ เราทำช่องแสงออกมาด้วยเพื่อให้บ้านมันดูไม่ทึบเกินไปนะคะ มีแสงลอดออกมาเนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้บ้านดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นกว้างแค่ 4 เมตรนะคะ แต่ว่าแสงลงมามันทำให้บ้านดูใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้นไม่อึดอัดค่ะ แล้วก็ทำที่จอดรถใหม่ และตรงนี้นะคะก็ขยับเข้ามานี่คือก่อใหม่หมดเลยนะคะ ขยับเข้ามาให้ตรงนี้มีที่จอดรถแล้วก็ประตูไม้สักนะคะ ประตูไม้สักแท้เลย เดี๋ยวพาให้ดูภาพ before เข้ามาเป็นยังไงสภาพบ้าน ประตูไม้สักแท้นะคะ อันนี้แบบว่าสั่งทำมาพิเศษเลยนะคะ ขนาดพิเศษแล้วตรงนี้นะคะ เป็นกระจกอลูมิเนียม สีลายไม้ เพราะหลังนี้ออกแบบสไตล์โมจิมินิมอลนะคะ มีความไม้ๆขาวๆครีมๆเทาๆตรงนี้ก็ออกแบบไปนะคะ เข้ามาถึงตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ปูกระเบื้องใหม่ ของเดิมอะพื้นมันต่ำกว่าถนนเราก็ต้องยกขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ปูพื้นใหม่เป็นลายนี้นะคะ ให้มีความบ้านดูกว้างขึ้นนะคะ นี่บ้านหลังนี้ 18 ตารางวานะ แล้วตรงนี้นะคะฝ้าเราก็ทำเป็นเร่งระดับนะคะ ด้วยความที่ว่าเรายกพื้นสูงขึ้นฝ้าก็เลยต้องสูงตาม ตรงนี้สีใช้แบบสีเช็ดได้ ออกครีมครีมนะคะ ให้บ้านมีความอบอุ่นมินิมอลมินิมอลนะคะ นี้นะคะเป็นที่ เก็บของ บ้านเดิมเลยอะสมัยนู้นเลยอะมันตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาไปต่อห้องน้ำในข้างหลังตรงนี้กลายเป็นห้องเก็บของนะคะ เราก็ยกพื้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำเป็นห้องเก็บของใหญ่ ๆ เลยนะคะ สามารถเก็บ ของได้นะคะ ที่เป็นพวกแบบไม้กวาดนะคะ หรือว่าเป็นพวกกระเป๋าเดินทาง หรือว่าเป็นกล่องต่างๆนี่ที่มันไม่สวยก็เก็บไว้ในห้องนี้ ดูบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ ไฟอย่างที่บอกนี่น่าก็ฝังทุกหลัง หลังไหนที่น่าทำนะคะ จะต้องเก็บงานเนี้ยบแบบนี้นะคะ ฝังไฟไปนะคะทำให้บ้านดูสวยขึ้น ของเดิมนะคะ มันจะมีแค่นี้เองนะ ของเดิมมันอยู่ตรงนี้ แล้วคันนี้ไปข้างหลัง แต่ว่าเราขยายนะคะ เจ้าของบ้านคนเดิมก็ทำห้องน้ำไว้ตรงนี้แล้วก็ต่อครัวไปละ มาดูห้องน้ำกันค่ะ แยกโซนแห้งโซนเปียกเราก็เปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ประตูให้นะคะ มาดูข้างหลังกันค่ะ ของเดิม มันจะเป็นแบบว่า4 เมตรอย่างเงี้ย แต่มันไม่สวยนะคะ แล้วเราก็ทำใหม่นะคะ เปลี่ยนกระเบื้องนะคะ เปลี่ยนเนี่ยตัวข้างหน้านะคะ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนบานซิงค์ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนไฟ ให้มันดูสวยขึ้น เดี๋ยวไปดูข้างบนกันค่ะ เราใช้ของเดิมนะคะ แต่ว่าเราทาสีใหม่นะคะ ก็บ้านมาไม่บ้านดูกว้างดูสะอาดดูน่าอยู่ขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ พื้นเราก็ทำการเสริมนะคะ แล้วก็ใส่ SPC ล็อกลายก้างปลาให้บ้านดูมีความมินิมอลคล้ายๆคาเฟ่นะคะ ห้องน้ำนะคะ มาห้องน้ำ ของเดิมอะตรงเนี้ยมันเป็นก่อ มันรู้สึกว่ามันไม่กว้างอะแล้วก็เลยทุบออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะ เปลี่ยนตำแหน่งตัว shower นะคะ ตัวฝักบัวให้อยู่ตรงนี้ของเดิมอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าก็เปลี่ยนตำแหน่งใหม่หมดเลยนะคะทำให้มันดูมีความ สะดวกกว่าผู้ใช้นะคะ หลังนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนแล้วก็ฝ้าก็ทำให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศเพิ่มขึ้นด้วย สลับประตูนะคะ หลังนี้นี่น่าออกแบบสไตล์มูจิมินิมอลก็เลยเป็นประตูลายนี้นะคะ ข้างในมีความเป็น อิฐนะคะ แล้วก็ประตูลายมินิมอลนั่นเองค่ะ ต่อไปห้องข้างหลังนะคะ ตรงนี้เป็นประตูที่เราเปลี่ยนใหม่นะคะ ทาสีใหม่แล้วก็ประตูนะคะ ตรงนี้ของเดิมห้องเป็นห้องแบบนี้แล้วก็มี เป็นกระจกนะคะ หน้าต่างอยู่ตรงนี้แล้วก็ประตูเราก็ทำเป็นกว้างขึ้นเพื่อที่อนาคตสามารถทำเป็นบานสไลด์นะคะ เป็นบานเลื่อนสไลด์เพิ่มได้อีกตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดหนึ่งนะคะ ข้างหลังก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นกระจกอลูมิเนียมลายไม้นะคะ สวยๆนะคะกระจกกรองแสง แล้วก็ฝ้าทำใหม่นะคะ ระบบไฟทำใหม่ พื้นทำใหม่ เดี๋ยวให้ดูภาพ before กัน ไปดูหน้าบ้านกัน ส่วนชั้น2นะคะ เราก็ยกฝ้านะคะ ยกฝ้าขึ้นใหม่ เราจะเห็นได้ว่าฝ้าสูงมากนะคะ หลังเนี้ยสูงประมาณ 260 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ให้ลูกค้าได้บ้านที่ดูโปร่งโล่งนะคะ แล้วดูกว้างขึ้นในขนาดเท่าเดิมนะคะ มาดูประตูตรงนี้กันค่ะ ของเดิมตรงนี้มันเป็นหน้าต่างนะ หน้าต่างอยู่ตรงนี้แล้วก็ประตูอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ในการปิดตรงนั้นมาแล้วก็ทำประตูบานเลื่อนเพิ่มขึ้นตรงนี้ค่ะ มาถึงข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้เราทำเป็นตกแต่งให้มันดูทันสมัยมากขึ้นได้ทำระแนงบังตาแบบนี้นะคะ ซึ่งของเดิมอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ ยาวทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราแบบเปลี่ยนทรงหน้าตาบ้านนิดหน่อยแต่ทำให้บ้านดูสวยขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทาวน์เฮาส์ 18 ตารางวาโชคชัย4ที่นีน่ารีโนเวทชอบกันไหมคะ หลังนี้นะคะ ใช้งบรีโนเวทไปประมาณ 600,000 บาทนะคะ แล้วก็ขายได้กำไรนะคะ เดี๋ยวขายได้กำไรเท่าไหร่นะคะ จะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์กันนะคะว่าทำยังไงนะคะ หลังนี้ซื้อมาจากเจ้าของนะคะ เจ้าของย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดลพบุรีก็เลยได้ให้เรามาดูแลบ้านหลังนี้ต่อค่ะ สำหรับใครที่ชอบให้นีน่าทำคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้นีน่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย